น้ำห้องสุขาด้วยกันนะคะ สำหรับท่านเจ้าภาพผู้นำกล่าวคำถวายห้องน้ำห้องสุขา คือ คุณแม่กัลยาณมิตรจินดา ชาติกานนท์กล่าวเป็นภาษาบาลี กัลยาณมิตรซาร่า คิตตสกุล กล่าวเป็นภาษาไทย ขอเรียนเชิญค่ะ
ยัคเค ภันเตสังโฆ
ยัคเค ภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังเอตัง
มะยังเอตัง
วัจจะกุติง
วัจจะกุติง
สะปริวารัง
สะปะริวารัง
จาตุทิสสัสสะ
จาตุทิสสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
วลัญชนัตนัตสายะ
วลัญชนัตถายะ
พุทธสาสเน
พุทธสาสเน
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
อะยัง
อะยัง
จาตุทัสสัสสะ
จาตุทิสสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
วลัญชนัตถายะ
วลัญชนัตถายะ
วัจจะกุติยาทานัสสะ
วัจจกุติยาทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากังเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวายห้องน้ำห้องส้วม
ขอมอบถวายห้องน้ำห้องส้วม
พร้อมกับของบริวารนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อประโยชน์เป็นที่อาศัยใช้สอย
เพื่อประโยชน์เป็นที่อาศัยใช้สอย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มา
ทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายห้องน้ำห้องส้วม
แห่งการถวายห้องน้ำห้องส้วม
เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องอาศัยใช้สอย
เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องอาศัยใช้สอย
ของพระภิกษุสงฆ์
ของพระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มา
ทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มา
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ค่ะลำดับ